Buffalobear สวัสดีจ้า สวัสดีชาวโลกนะจ๊ะวันนี้บัฟนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่งานโคมไฟ Festival สองพันยี่สิบสี่ ประจำจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีโคมไฟที่แบบสวยงามเยอะแยะเลย แล้วก็มีของให้แดกด้วย แต่ว่าตอนนี้อยู่ในศาลเจ้า เราต้องพูดเพราะๆ มีของให้รับประทานด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะจ๊ะว่าที่นี่เขามีอะไรสวยงามให้เราถ่ายรูปบ้าง แล้วก็ให้เรากินบ้างนะจ๊ะ ไปดูกันจ้า ไปดูของกินกันจ้า รีบปิดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขาแรง อันไหน
บับบับกินอะไรบับบับ
กินเยลลี่รู้จักว่าเยลลี่ อันไหนวะ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ก็น่ากิน เอาไปเอาไปอย่างละอัน
เอาไปลองชิม
เอาไปชิม ไม่รู้เรียกชิมเปล่า หยิบไปหยิบมาเหมือนเรียกแดกไม่เรียกชิม
รับประทานก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับหรือเขาเรียกว่า
ไม่เอาเอาสีสีนี่เด้อมึงมึงเอาวะ
เอา
เตี๋ยวลุยสวน
ตากล้องเอานะ
นะครับ
เอากี่อัน
ทำใหม่ๆห่อใหม่ๆห่อสดๆทุกแผ่นทุกชิ้นทุกคำ
อันเดียวพอละ
พอปากพอคำ
เยลลี่เยลลี่
พอความอร่อยของท่านอยู่แล้วก็แวะเวียนกันเข้ามาได้ หมึกทอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทอดมันหมึกทอดมันซีฟู้ดทอดมันปลากราย
คือพอมาถึงจริงๆแล้วคือมันเลือกไม่ถูกเลยเว้ยว่า เราได้จะกินอะไรดี อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูอุ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวรู้
กลายเป็นอะไรกลายเป็นทอดมันนั่นเองก็มีให้พ่อแม่พี่น้องได้ลิ้มลองรสชาติดู
ปลาเดียว เอา เอาไปสอง
นะครับไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายเคี้ยววายนะครับ
เผลอๆเอาไปสามพอแล้วสองพอแล้ว อย่าแดกเยอะน้ำตาล
ก็อร่อยอร่อยได้ทุกหน้าทุกรสชาติ
เดี๋ยวหมอจะแบบว่าเกรงใจไง
ไม่ว่าจะเป็นวิงฟูนะครับเจ้าดังของติ๊กต็อก
มาหาหมออีกแล้วเหรอ หยิบจังเลยไอ้เหี้ย
ในงานนี้เราก็มีให้
อันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี
นะครับก็ขอเรียนเชิญได้เช่นเดียวกัน
อันไหนดีอันไหนดี
ก็มีนะโลมา
อย่าลืมครับข้าวเหนียว
โลมาไม่เอาโลมาเฉยๆอันนี้ไหม
หมูปิ้ง นะข้าวเหนียวหมูทอด
ไม่เอามันนิ่มนิ่มนิ่ม
ไข่ดาว
ครับ
นิ่มนิ่ม
ทาน เราก็มี
อันนี้
จัดการให้เช่นเดียวกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ลองดิ
เฮ้ยมันเหมือนอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรวะ หอยทากเหรอ
นะครับ
ไม่รู้อ่ะ
กลัวกลัวแดก ที่สำคัญที่สำคัญเลยคือกลัวแดกไม่ได้
ออคโตปุสนะครับ ปลาหมึก นะครับออคโตปุส
เดี๋ยวนะตรงนี้มันมีอะไร
นี่ก็เป็นเจ้าดัง
ตรงนี้มันมี
ใน TikTok
มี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 เสียงพูดไหนเออเออพีชแน่นอนเลยพีชแน่นอน
นะครับนี่ก็เป็นเจ้าดังใน TikTok เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเอาก่อนขอโทษนะจ๊ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็น
มึงเอาวะ
ไม่เอา
ถังหูลู่นะครับถังหูลู่เป็นยังไงใครก็ใครก็คิดว่าเอ
ไหนไปดูดิไปดูงูนี้มีอะไร
ไปดูดิไป
ถังหูลู่สงสัยต้องหิ้วไปขาย ไม่ค่อยใช่นะครับเป็นส
ไข่ดาวเล็กปะล่ะ
ตรอเบอรี่เคลือบนะครับเคลือบ
อุเดตมะ
เล็กเล็กอันนี้
กรอบกรอบเลยไม่เหนียว
อยากไอ้ที่กินไอ้ที่เส้นๆอ่ะ
นะครับไม่เหนียวติดฟันละลายกลืนปึ๊บก็ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่อะฟันน่ะ
เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก อันนี้หมีเว้ยแก
ไข่เต่านะครับไข่เต่า
อันนี้หมี
ไข่เต่าทอด
หมีเอาไปสองตัวอ่ะ
นะเนื้อมันนุ่มๆอ่าก็ขอเรียนเชิญได้เช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับ
ฟันปลอมไหม ช่วยพาไปหาหมอฟันดี
มีมากมายเกาลัดนะครับเกาลัดเราก็มีนะครับเกาลัดเราก็มีเกาลัดบุญอ่าถ้าคุณชอบเกาลัดก็
อันนี้เฮ้ยอันนี้น่ารัก มาหน่อยดู สีแบบ น่ารักมากเลยอ่ะ
ซื้อเกาลัดจากเขาได้ครับอย่าลืมครับแวะเวียนกันเข้ามาผัดหมี่ครับผัดหมี่โคราชนะครับผัดหมี่โคราชเราก็มี
ดู หอยเหย หอยเหยปลาเดล ไหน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  อันอันนี้ อันนี้คือความในใจกูเลยอยาก
นะครับ
ใช่ใช่
กิน
ผัดหมี่โคราช
เอาดิ
อันนี้ความในใจเลยนะ
หอยทอด นกกระทาเราก็มี
เงาปะ
เอาอัน
นะครับ ลองลิ้มชิมรสชาติกันดูนะครับแวะกันเข้ามาเชิญชวนกันทั้งที่ครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
อันนี้ดีกว่า
พอไหม
อืมพอแล้ว
จับจ่ายใช้สอยอิ่มหนำสำราญ
ไม่ มันมีแบบเป็นเส้นด้วยนะเว้ยเหมือน
เอาเป็นเส้นดีกว่า
เพิ่มความสุขให้กับตัวตนเพิ่มความสนุกสนานให้กับตัวตน
เอาเป็นไข่ไหม หินหิน
วันนี้
อันนี้ไง
ผลิตภัณฑ์ตราช้างเครื่องดื่มตราช้าง
ได้ ก็คืออะไรอ่ะ
น้ำดื่มตราช้าง
โค้ก
เหรอ
เบียร์ตราช้าง
เอาไหม
มอบความสุขให้กับ
นี่เอานี้ดีกว่า
ทุกผู้ทุกคนกับพี่น้องทุกทุกคน
หนังยางอ่ะ
สปาเกตโต้
นะครับกับคอนเสิร์ตโจอี้
เอาหินได้เหรอ
นะครับโจอี้ก็มาทำการแสดงที่นี่อย่างเป็นทางการแน่นอนแล้วนะครับศิลปินประจำวันก็คือโจอี้ภูวสิทธิ์นะครับ
อันนี้เราเคยกินแล้ว อันนี้ปีโป้
ที่ประกอบ
แต่ว่าไม่ทันรีวิวเพราะว่าน้าหน่อยกินหมดเลย
มีที่โด่งดังก็คือเพลงภูวบุญบั้งไฟ
นั่นไงเยลลี่อันนู้นไง
น้าหน่อยกินหมดเลย
แสนทอง
ชอบไหมเหรอ
อ่าถ้าใคร
อันนี้เหรอ
เออ
ไม่มีนะใครอยากจะลงนะแวะกันเข้ามา
คือกูรักในไอ้นั้นไปแล้ว
นะจ๊ะจะบอกให้อาจารย์น็อตบอกมาว่านะจ๊ะจะบอกให้
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เอาปะ
โค้กเอาดิ
แต่ถ้าไปหาโจอี้โจอี้ก็บอกว่านะหน้าทอง
เอาไปดิ
นะครับ
คนละขวด
ก็ขอเรียนเชิญได้
ได้
คนละขวด
บัตรค่าผ่านประตูวัน
พอละมั้ง
พอแล้ว
นี้
พอละมั้ง
บัตรค่าผ่านประตูวันนี้เพียงร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองเพียงหนึ่ง
พอแล้ว คิดเงินมาสองร้อย
เอาเอาหินไปตักหนึ่งไหมล่ะ
ร้อยสี่สิบบาท โอ้
ได้เอาไปดิ
ยแม่เจ้า ศิลปินกำลังดังโด่งดังทะลุ
ตักให้ดู
โลกโซเชียล บัตรเข้าชมโชว์เป็น
ลองคิดดูซิว่าจะเท่าไหร่
เดี๋ยวไปคิดเงินว่าเท่าไหร่
บอกแค่ร้อยสี่สิบเองนะครับไปสอบถามน้องๆที่อยู่ด้านในลาน
มาลุ้นกันนะคะ
คอนเสิร์ตใหญ่
ร้อยยี่สิบห้าบาท
นะครับจะมีน้องๆคอยอ่า
ร้อยยี่สิบ ห้าบาท
อ่าคอยต้อนรับนะครับผ่านตรงซุ้มไปก่อนนะไม่ใช่คนที่นั่งข้างหน้านะน้องอ่าไม่ใช่อ่าผ่านผ่านตรงซุ้มประตูไปก่อนซุ้มทางเข้าแล้วจะเจอน้องๆอ่าถ้าข้างหน้ามีพวกพีๆพวกพี่ๆก็ผ่านพี่ๆเข้าไปก่อน
เดี๋ยวไปชิม ยังเปิดอยู่วะ เดี๋ยวไป่ชิม เดี๋ยวไปชิม เดี๋ยวไปชิมที่รถนะ เพราะว่า ไม่อยากกินแถวนี้ว่ะบอกตรง
อ่าแล้วจะเจอน้องๆน่ารักน่ารัก
ไปไป ไปไป
นะครับ
โอ้ ร้อนอ่ะ ถือของก็เยอะอ่ะโอ้ โคตรร้อนเลยน้าน้อย ขอยาดมหน่อยดิ โอ้ เดี๋ยว นี่ยาดมอะไรวะ อะไรอ่ะ หนุมานชาญสมรเมื่อก่อนไว้จอตอนนี้ไว้เปีย นี่ยาดมเหรอเนี่ย อ่ะ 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 คุณนึกว่ากูจะแดก อุ้ยหอมอ่ะ ยาดมยาดมเฮียอะไรก่อน ใหญ่ ใหญ่เหลือเกิน ไปกินเยลลี่ดีกว่าชื่นใจละไป มาละจ้า อีกวันหนึ่งนะคะ ไม่ใช่วันนั้นนะคะ วันเมื่อวานไม่ได้ชิมนะเยลลี่ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาชิมเลนเรียเวเซ่ เยลลี่นะจ๊ะร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบหกบาท นะคะ เยลลี่ร้อยยี่สิบหกบาท ไม่รู้กี่ขีดกี่กรัมแต่ ซื้อมาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะกิน ก้อนหิน หืม ช็อกโกแลตอะ ก็ช็อกโกแลต อร่อยดี มีอะไรนะที่เมื่อวานอยากกินอันนี้ค่ะ เป็น เยลลี่ที่ข้างในเป็นรูป อะไรไม่รู้ นะคะ หืม เยลลี่อสุจิเหรอ เพราะมันเหมือนตัวอสุจิเลย ขอโทษในความจังไรของตัวเอง อ่ะ อร่อย อ่ะ ลองกิน อร่อยค่ะ อืม อร่อยดีนะ อันนี้ก็น่าลอง เอาไว้ก่อน ขี้เกียจแกะ แล้วก็ อยากลองอันนี้อ่ะ อุ๊ย มีหอยติดมือนะคะ หอยติดมือ เนี่ยค่ะ เชื่อ อ้า เปรี้ยว ไม่กิน ไม่กินได้ไหม เปรี้ยวมากเลยอ่ะ มันเหมือนลูกอมที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ อืม แต่พอกินไปแล้วหวานนะคะ อร่อยมากๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะ บัฟก็พาทุกคนนะคะ ทั้งกินทั้งเที่ยวทั้ง โอ้ย สนุกสนานมากมายกับเหล่าบรรดาโคมไฟที่สวยงามนะคะ มีทั้งโคมไฟสีแดง โคมไฟมังกร โคมไฟเทพเจ้า โคมไฟต่างๆนานา สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ และอีกอย่างนึงนะคะ ของกินก็อร่อยด้วยนะคะ อิ่ม อิ่มมาก แล้วก็งานนี้เข้าฟรีนะคะ เข้าชม เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าชมโคมไฟฟรี มาได้เลยนะคะ มีงานถึงวันที่เท่าไหร่นะ
สามมีนา
วันมีงานถึงวันที่สามมีนานะคะ เห็นบัฟลงวันนี้นะคะ รีบมาเลยนะคะที่ เอ่อ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้านะคะ ก็ลอง search ดูอ่ะ เออ ลอง search ดูเดี๋ยวทิ้ง เดี๋ยวทิ้ง map ไว้ให้นะคะ กับงานโคมไฟ เอ้ย ประเพณีโคมไฟ Festival สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Buffalobear Channel ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ